ดีจ้ะเพื่อนๆ อี พี นี้ก็จะพาไปเดินดูต้นไม้ที่ปลูกไว้กันต่อนะคะ ต้นนี้ชื่อว่านางคุ้มนะคะ ว่านางคุ้มหรือว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนี่นะคะ เคยได้ยินมานานแล้วล่ะค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราไม่อยู่บ้านเนี่ยนะคะ ถ้าใครเดินผ่านมามักจะเห็นมีคนแก่นั่งเฝ้าบ้านอยู่ หรือไม่ก็บ้านเราก็เหมือนมีคนอยู่อะค่ะ โดยที่ตัวเราไม่อยู่เนี่ยนะคะ ต้นนี้ก็อยากปลูกอะค่ะ พยายามหามาปลูกนานแล้วเหมือนกันกว่าจะได้นะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆก็เคยเห็นพ่อพ่อกับแม่ปลูกไว้ พอโตมาก็พอรู้สรรพคุณบ้างอะไรบ้างก็เลยคิดอยากจะปลูก เขาบอกว่าถ้าเวลาเลี้ยงไว้มีดอกก็จะสวยอะค่ะ ดอกจะเป็นสีขาวเป็นช่อใหญ่ๆสวยงามเลยนะคะ ปลูกไว้ที่เห็นใบเหี่ยวๆอย่างนี้ก็เท่าที่ศึกษาค้นคว้ามานี่เขาก็จะอยู่ในห้วงเวลาจำศีลของเขาอะค่ะ ว่านงาช้างนะคะ ก็เป็นสมุนไพรที่ใช้สำหรับบำรุงร่างกายสำหรับผู้หญิงนะคะ ต้นสวยงามค่ะ ปลูกไว้ประมาณซื้อมาประมาณเขาจะขายรวมกันนะคะ มีอยู่สี่ยอดก็เอามาลงชำไว้ในกระถางค่ะ ติดง่ายขึ้นมานะคะ ก็มีใบขึ้นมาทุก ทุก ทุกต้นแล้วล่ะค่ะ ก็เริ่มแตกใบ แต่ในความเป็นมงคลนะคะ เขาว่าจะช่วยปกป้องภัยอันตรายจากภายนอกนะคะ ที่จะเข้ามา ทำร้ายบ้านบุคคลในบ้านหรือคนในครอบครัวของเจ้าของบ้านน่ะนะคะ แล้วปัจจุบันนี้ก็ปลูกกันเยอะ มีนิยมปลูกกันมากมายนะคะ เพราะว่าช่วยฟอกอากาศได้อีกอะค่ะต่อมาก็เป็นว่านสี่ทิศนะคะ ว่านสี่ทิศนี่ดอกเขาเวลาเขาออกดอกแล้วจะสวยอะค่ะ ชอบสีสันเขาก็จะหวานสดใส ว่านสี่ทิศนี่จะเป็นว่านมงคลสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เหมาะที่จะเป็นว่านเสริมพลังของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ นอกจากจะมีชื่อที่เป็นมงคลแล้วนะคะ เขาก็ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะคะ คือใบเขาจะเป็นใบกลมๆสวยงามมากค่ะ มีลักษณะคล้ายช้อนนะคะ แล้วก็สีสันเขาจะเขียวแบบสดใสเลยค่ะ ชอบแสงแดดจ้าๆนะคะ ปลูกไว้กลางแดดได้เลยอะค่ะ แล้วสีเขาก็จะเขียวสด ทำให้มองแล้วสบายตาเป็นอย่างมากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายด้วยนะคะ ปัจจุบันก็โดยมากก็จะนำมาปลูกกันพอแตกพุ่มขึ้นมาเยอะๆก็เป็นไม้ฟอกอากาศให้กับเราได้ด้วยนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ แค่รดน้ำให้แล้วก็ตั้งไว้ในกลางแจ้งที่มีแสงแดดจัดจ้านนะคะ มองแล้วก็สวยงามสบายตานะคะ แล้วชื่อของเขาก็มีความเป็นมงคลคือจะช่วยเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ สำหรับต้นฤาษีผสมต้นนี้นะคะ เดินไปบ้านเพื่อนมาค่ะ เห็นกิ่งแก่ๆก็เลย หักเอามากิ่งนึงอะค่ะ ก็ไม่คิดว่าเขาจะปลูกได้ง่ายขนาดนี้นะคะ นอกจากสีสันของใบจะมีความสวยงามแล้วนะคะ แค่หักกิ่งมาปักไว้ในกระถาง ก็ ไม่ถึงอาทิตย์อะค่ะ ก็ใบเขาก็จะยังคงสดอยู่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีดอกออกดอกสวยงามบานค่ะ สำหรับฤาษีผสมนี้นะคะ ปลูกไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ ทิศไหนก็ได้นะคะ เขาก็จะมีความสวยงาม แล้วก็ ชอบแสงแดดที่จะจัดนะคะ เวลาแสงแดดจัดจ้าที่จะทำคือจะช่วยทำให้สีของใบเขานะ สดแล้วก็ดูสวยงามค่ะ ถ้าใครชอบปลูกไม้ที่มีความสวยงามของใบแล้วนะคะ ก็นี่เลยอะค่ะ เฟิร์นข้าหลวงก็เป็นต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ปลูกแล้วมีใบสวยงาม เฟิร์นข้าหลวงนี่จะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่สายพันธุ์นี้ก็สวย แต่ละสายพันธุ์ก็จะสวยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอะค่ะ ดูแล้วก็สวยงามอะค่ะ เวลาปลูกไว้ แต่เขาไม่ค่อยชอบแสงแดดมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นต้นเฟิร์นที่จะเจริญงอกงามได้ดีอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่อะค่ะ แต่ต้นนี้ก็ปลูกไว้หน้าบ้านแสงแดดจ้าๆก็จริงอะค่ะ แต่ก็ยังมีต้น รักแรกพบแล้วก็ยี่เข่งอะค่ะ บังแสงแดดไว้ได้บ้างอะค่ะ เลยก็ทำให้ใบก็ยังดูสดใสสวยงามนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้กับยศยุพรรณ